สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ที่กำแพงเพชรก็ประมาณ หกโมงเช้ากว่าๆเราจะต้องออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่าเราจะไปกันที่เชียงใหม่ พระธาตุที่สองนะคะ คือพระธาตุเอ่อ ลำปางหลวงจังหวัดลำปาง แล้วก็จะตามด้วยพระธาตุหริภุญชัย พระธาตุจอมทอง พระธาตุดอยสุเทพ ขากลับเราก็จะไปจังหวัดแพร่ เราก็จะแวะไหว้พระธาตุช่อแฮ นี่คือทัวร์ภาคเหนือนะคะสำหรับยาที่เพื่อนๆบริจาคนี่นะคะ กระเป๋าเดินทางเตรียมพร้อม วันนี้บ้านอาจจะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเผาอ้อย บ้านไม่ได้สกปรกนะคะเขาเผาอ้อยค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ เรามียามาบริจาคค่ะ บ้านดูรกไปหน่อยนะคะ เรารถคันนี้ไปใช่ไหม ทางนี้เลยค่ะ ก็จะมี นี่นะคะ ยาที่จะเตรียมเอาไปแจก ยาที่จะเตรียมเอาไปแจก คนนะคะ ก็จะมียาสามัญประจำบ้าน แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ เราเขาเห็นว่าเราเอายาสามัญประจำบ้านไปแจกมากมาย เขาก็นึกถึงเด็ก เขาก็จะมียาของเด็กๆ สองถุงนี้เป็นยาของ เด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ อุ๊บ ไม่เป็นไรมั้งคะก็ บ้านอาจจะดูรกไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเออเขาเผาอ้อยค่ะ ก็ เพื่อนๆคะ พร้อมแล้วค่ะ เตรียมตัวออกเดินทาง Let's go เชียงใหม่